ครับผมก็สวัสดีพี่น้องอาจารย์ช่างทุกท่าน คือเก่าเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเล่นเบนซินนะครับ เล่นเบนซินล้างคาบู ทำการเปลี่ยนชุดซ่อมคาบูนะครับ ในวันที่พายุ ฮีเหี่ยวอะไรเนี่ยเข้ามานะครับ อากาศก็หนาวหนาวเย็นๆมีลมอยู่แล้วมาเล่นเบนซินครับแสบมือครับมือเหี่ยวไปเลยนะครับ แห้งก้านแห้งกระด้างไปเลย นะครับ แห้งแล้วแห้งแล้วพี่น้องนี่หาครีมมาทามือแล้วครับ นะครับแตกลายง่าท่านตาเห็นครับ ครับจากเคสนี้นะครับ Honda เวฟ 125 x นะครับ 125 x เด้อพี่น้อง นะครับ มีอาการ นะครับรับแจ้งจากลูกค้าว่า สายน้ำมันแตกนะครับเติมน้ำมันเท่าไหร่ก็ไหลทิ้งหมดนะครับ หลังจากที่ทำการนะครับตรวจสอบแล้วนะครับ พบว่าระดับน้ำมันในห้องลูกลอยนะครับสูงเกินนะครับซีลโอริงเปื่อยทั้งหมดนะครับ เปื่อยเบิดเลยพี่น้องนะครับรถจอดครับรถจอดนะครับ หลังจากที่ทำการตรวจเช็คเรียบร้อยนะครับ ก็ได้ทำการรื้อถอดคาบูออกมาล้างนะครับ นี่นะครับคาบูเรเตอร์นะครับ ทำการถอดคาบูมาล้างหลังจากล้างแล้วก็ได้ทำการนะครับ เปลี่ยนโอลิงครับพี่น้อง โอลิงถ้วยน้ำมันก้นคาบูนะครับ เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วพี่น้องแข็งเกเรครับพี่น้องแตกลายง่านะครับล่าวแข็งกระด้างนะครับ ที่สำคัญนะครับ ไอตัวนี้นะครับเข็มลูกลอยนะครับ ก็ได้ทำการเปลี่ยนไปแล้วนะครับ หลังจากที่ทำการเปลี่ยนไปนะครับเพื่อนๆพี่น้องอาจารย์ช่างทุกท่านนะครับ หลังจากที่ทำการเปลี่ยนไปก็ต่อเข้าไปประกอบนะครับ ทีนี้ นะครับในการประกอบแล้วก็เทสน้ำมันนะครับ เมื่อกี้จอดขาตั้งเดี่ยวไปแล้วขาตั้งข้างไปแล้วนะครับประมาณ1 ชั่วโมงนะครับไม่ไหลนะครับ ทีนี้จะมาแนะนำนะครับเวลา ทุกท่านจะเช็คระดับน้ำมันนะครับ เวลาทุกท่านจะเช็คระดับน้ำมันก็จำลองตาม สภาวะความเป็นจริงของตัวรถนะครับ คาบูนะครับถ้าดูดีๆนะครับคาบูไม่ได้อยู่ในลักษณะตั้งตรงนะครับ คาบูจะเชิดหน้านิดนึงนะครับเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วคาบูจะเชิดอยู่ลักษณะนี้นะครับ เราต้องปรับตั้งตามสรีระของตัวรถนะครับ ไม่งั้นระดับน้ำมัน จะเกินแล้วก็จะล้นนะครับ ทีนี้ ในคำว่าตามสรีระเราก็ต้องดูด้วยนะครับว่ารถเนี่ย นะครับ ดัดแปลงอะไรมาบ้างนะครับรถยกรถโหลดมีผลต่อ ระดับน้ำมันในห้องลูกลอยนะครับ มีผลเด้อ นะครับ โช้คหน้าโช้คหลังย่อมมีผลนะครับรวมถึงขนาดยางด้วยนะครับ มีผลนะครับมีผลทุกอย่างเลยนะครับ รถยกรถโหลดมีผลต่อการเชิดของคาบูด้วยนะครับ อันนี้เราจำลองไว้นะครับ แล้วก็ทำการ test นะครับ test ระดับน้ำมันนะครับ test น้ำมัน นะครับว่า จะอยู่ไหมนะครับ อันนี้ผมก็ลองมาแล้วก็ราวๆ1 ชั่วโมงแล้วยังไม่ไหลนะครับ เพราะว่าในหลายๆเคสที่ผมทำนะครับ วันแรกไม่ไหลวันสองไม่ไหลนะครับวันที่3ถึงจะไหลนะครับก็มีนะครับ เวลาลูกค้าจะมารับรถอ่ะมันชอบไหลนะครับ อ้าวนะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆหลายท่านถาม นะครับว่า ระดับน้ำมันควรอยู่บริเวณไหนอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวจะพาดูนะครับของรถคันนี้นะครับ ซึ่งพยายามปรับแล้วให้ได้ ต่ำที่สุดได้เท่านี้นะครับของรถคันนี้นะครับ อันดับแรกหาสายยางใสมาก่อนนะครับ สายยางใสพวกนี้ก็มีขายนะครับ ตาม ร้านอุปกรณ์การเกษตรทั้งหลายแหล่นะครับแล้วก็เป็นสายที่มากับแบตเตอรี่ชนิดน้ำสมัยเก่าๆนะครับ ก็นำมาต่อเข้านะครับต่อเข้ากับรูระบายนะครับ ต่อเข้ากับรูระบายไปเลยนะครับ เอาขึ้นด้านบนนะครับขึ้นด้านบน เนี่ยเดี๋ยวเราจะดูกันนะครับว่าระดับน้ำมันจะอยู่ระดับไหนนะครับ แล้วก็ไปปล่อยน้ำมันตูดคาบูไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมปล่อยนะครับเนี่ยปล่อยตรงเนี้ยนะครับ ปล่อยปุ๊บน้ำมันก็จะไปไหลขึ้น ฝั่งโน้นแหละนะครับ เดี๋ยวไม่ได้ระดับนะครับ เรามาดูนะครับระดับน้ำมันอยู่ประมาณไหนนะครับ เนี่ยนะครับ นี่คือระดับน้ำมันที่ผมดัด ทำการเปลี่ยนแล้วได้อยู่แค่นี้นะครับ อาจจะมุมกล้องอาจจะหลอกนะครับถ้าตามสายตาผมก็อยู่ ตรงนี้พอดีนะครับเนี่ย ตรงสันตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าไม่เกินถ้วยคาบูนะครับ ไม่เกินถ้วยคาบูนะครับเนี่ยอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาเอา จอดขาตั้งเดี่ยวนะครับขาตั้งข้างดู นะครับว่า ระดับน้ำมันจะสูงแค่ไหนนะครับทีนี้นะครับไอ้ขาตั้งข้างนี่ก็มีผลนะครับ น็อตสลักตรงนี้หลวมนะครับ ขาข้างล่างสึก รถก็จะต่ำลงไปนะครับตัวนี้ก็มีผล นะครับ นะครับจากการที่จอดขาตั้งเดี่ยวขาตั้งข้างแล้วนะครับมาดูกันนะครับระดับน้ำมันนะครับ อยู่สูงแค่ไหนนะครับ ก็ถือว่า สูงนะครับถือว่าสูงนะครับ ก็ถ้ามองดูแล้วก็ถือว่าสูงนะครับ แต่ก็คงไม่ล้นนะครับ ถ้าดูดีๆก็ตรงนี้แหละนะครับอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับถ้าสันนี้นะครับ สันตัวนี้ก็อยู่ต่ำกว่าแป้นคอรีดนะครับ ก็นี่นะครับก็ระดับน้ำมันก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ แค่เปลี่ยนเข็มลูกลอยอย่างเดียวนะครับ เข็มลูกลอยสึกนะครับ แล้วก็เป็นรถจอดด้วย นะครับ อันนี้ขาตั้งข้างนะครับขาตั้งข้างนะครับ ขาตั้งข้างขาตั้งเดี่ยวนะครับ เดี๋ยวกลับไปขาตั้งคู่นะครับเหมือนเดิม นะครับกลับมาขาตั้งคู่แล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ก็อยู่ในลักษณะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ นะครับถ้ามองดูดีๆนะครับมุมกล้องอาจจะหลอกนะครับ มุมกล้องอาจจะหลอกตานะครับ ก็ สุดท้ายก็ฝากพี่น้องอาจารย์ช่างแล้วก็เพื่อนๆด้วยนะครับหลายท่านบ่น นะครับว่าแก้ปัญหาคาบูไม่จบนะครับ นี่คือวิธีการลองนะครับลองเช็คระดับน้ำมันให้เช็คแบบนี้นะครับอุปกรณ์ภายในห้องคาบูต้องประกอบเข้าไปทุกชิ้นนะครับเหมือนเดิม นะครับ เราจะได้รู้ว่าระดับน้ำมันจะอยู่ประมาณไหนนะครับ ถ้าเกินเยอะก็ล้นนะครับ ถ้าต่ำเกินก็สตาร์ทติดยากนะครับเราจะได้รู้ระดับนะครับ อันนี้เป็นระดับคร่าวๆนะครับคร่าวๆที่ทำมาให้ดูเฉยๆนะครับ ก็ เอาคลิปมาฝากเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็สวัสดีพี่น้องอาจารย์ช่างทุกท่านนะครับสวัสดีครับ